ครับ เออเคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าไอ้ของที่เราโยนทิ้งทิ้งขว้างๆกันทุกวันเนี่ยวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานสุดล้ำได้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะ แต่เฮ้ยมันคือเรื่องจริงครับ เรื่องของการเปลี่ยนเกล็ดปลาที่ไม่มีใครเอานี่แหละ ให้กลายเป็นขุมพลังงานสะอาดแห่งอนาคต เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ เวลาเราไปเดินตลาดสดเนี่ย เราเห็นปลาไหมครับ โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วไอ้เกล็ดปลาทั้งหมดนั้นน่ะ เคยสงสัยไหมว่ามันไปไหนกัน คำตอบก็คือ อืม มันก็กลายเป็นขยะกองมหึมาที่ถูกทิ้งไปเฉยๆเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่เอ่อหลักกิโลหรือหลักตันนะ แต่เรากำลังพูดถึงหลายล้านตันครับ ทั่วโลกเลยนะ กองขยะเกล็ดปลาที่แบบ โอ้โหกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วตลาดเลย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรามองว่ามันเป็นแค่ของไร้ค่า เป็นปัญหาที่แบบต้องหาทางกำจัดทิ้งไปไอ้บนพ้น แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าในกองขยะเหม็นๆกองนั้นน่ะ มันมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ เอาละครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลย จากไอ้ของที่ทุกคนแบบยี่เบือนหน้าหนีเนี่ยนะครับ นักวิจัยเขาไปค้นพบความลับที่มันแบบน่าทึ่งมากๆ ที่ซ่อนอยู่ในเกล็ดปลาใสๆที่ดูเหมือนไม่มีค่าอะไรพวกนี้แหละครับ ใช่เลยครับ อ่านไม่ผิดหรอกครับ คือมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจาดาปูในอินเดีย แล้วก็อีกหลายสถาบันเลยนะ เขาไปเจอวิธีที่จะเปลี่ยนเจ้าเกล็ดปลาเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่แบบพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วย โอ้โห อันนี้คือเรียกว่าพลิกวงการของจริงเลยครับ แล้วคำถามคือ เฮ้ย มันทำได้ไงอะเกล็ดปลาเล็กๆ แค่เนี้ยนะ จะมาสร้างไฟฟ้าได้ ความลับทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้างข้างในของมันครับ ซึ่งมันมีพลังพิเศษที่แบบสุดยอดมาก ซ่อนอยู่ข้างใน เขาเรียกสิ่งนี้ว่าปรากฏการณ์ piezoelectric ครับ อ่า ชื่ออาจจะฟังดูยากๆหน่อยนะ แต่อธิบายง่ายๆเลยคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่วัสดุแบบเนี้ยมันโดนกด โดนบิด หรือแม้กระทั่งแค่สั่นเบาๆเนี่ยนะ มันจะปล่อยไฟฟ้าออกมาเองเลย บูม คือมันเหมือนเวทมนต์เลยอ่ะ จริงไหมครับ และนี่แหละครับคือพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้เลย คือข้างในเกล็ดปลาทุกชิ้นเนี่ยนะครับ มันมีเส้นใยที่เรียกว่าคอลลาเจน ที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมาให้มันเรียงตัวกันแบบ เป๊ะมากๆ สวยงามเป็นระเบียบสุดๆ ซึ่งไอ้โครงสร้างที่ว่าเนี่ยแหละครับที่ทำให้เกล็ดปลามันมีพลัง piezoelectric ก็คือทำให้เกล็ดปลาทุกชิ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับโรงไฟฟ้าจิ๋วๆที่มาจากธรรมชาตินั่นเองครับ โอเค พอเรารู้ความลับทางวิทยาศาสตร์กันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนไอ้เกล็ดปลาจริงๆ เนี่ยให้มันกลายเป็นอุปกรณ์ที่เอามาใช้ได้ยังไงล่ะ ซึ่งจะบอกว่ากระบวนการของมันก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ คือขั้นตอนเนี่ยมันง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ขั้นแรกเลย ก็ไปรวบรวมเกล็ดปลาจากตลาดเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอามาผ่านกระบวนการแปรรูป จนสุดท้ายเนี่ยได้ออกมาเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ที่ทั้งใสแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ ซึ่งเขาเรียกเจ้าแผ่นนี้ว่า nano generator หรือก็คือเครื่องปั่นไฟขนาดจิ๋ว แล้วพอได้แผ่นนี้มาปุ๊บ มันก็พร้อมเลยครับ ที่จะเก็บพลังงานจากทุกการเคลื่อนไหวรอบๆตัวเรา ลองนึกภาพตามนะครับ จากเกล็ดปลาแฉะๆเหม็นๆที่โดนทิ้งเกลื่อนอยู่บนพื้นตลาด มันถูกเปลี่ยนโฉมกลายเป็นแผ่นฟิล์มที่แบบโคตรไฮเทคที่สร้างพลังงานได้เอง คือแบบแค่เอานิ้วไปดีดเบาๆ หรือแค่ทำให้มันสั่นนิดเดียว ก็มีไฟฟ้าออกมาแล้วอะโอ้โห มันเป็นการเดินทางจากกองขยะไปสู่เทคโนโลยีที่แบบสุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วเทคโนโลยีนี้มันจะมาเปลี่ยนอนาคตของเราได้ยังไงบ้างคำตอบเนี่ยนะ มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เพราะมันอาจจะมาอยู่บนร่างกายของเรานี่เอง ลองคิดดูสิครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน ถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ชาร์จมือถือได้เอง แค่เราเดินไปเดินมาเนี่ยนะ หรือมีเซ็นเซอร์ทางการแพทย์ที่ฝังในร่างกายเราได้เลย แล้วก็ไม่เกิดการต่อต้านด้วย เพราะมันทำมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างคอลลาเจนไงครับ โห ตั้งแต่อุปกรณ์สวมใส่ ไปจนถึงพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนตัว คือความเป็นไปได้นี่มันเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่ทำให้เห็นภาพชัดสุดๆเลยครับ เขาบอกว่าแค่ติดมันไว้กับเสื้อผ้า พอเราเคลื่อนไหวหรือมีลมพัด มันก็จะสร้างไฟฟ้าเพื่อชาร์จโทรศัพท์ได้เลย คือมันง่ายแล้วมันก็เป็นไปได้ขนาดนั้นจริง ๆ ครับ อนาคตที่เราจะสร้างพลังงานได้จากทุกการขยับตัวเนี่ย ใกล้เข้ามาทุกที่แล้ว คือเรื่องของเกล็ดปลาวันนี้เนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยนะว่า แล้วขยะชิ้นอื่น ๆ ที่เรามองข้ามไปล่ะครับ ในกองขยะที่เราเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะมีนวัตกรรมเปลี่ยนโลกชิ้นต่อไป ซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะ มันไม่จำเป็นต้องมาจากห้องแลบที่ดูหรูหราซับซ้อนเสมอไป บางทีมันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในกองขยะที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนี่เองครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวเรื่องเล่านวัตกรรมการเกษตรเปลี่ยนโลก ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ เล่าให้โลกรู้ สวัสดีครับ